สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมช่องไอดัมซิ่งครับผม วันนี้พามาอยู่กับเจ้า SUMTOMO SH210 ครับพี่น้อง นี่ครับ ตื่นเช้ามา เขาเอาไปทำอะไรครับนี่ มานอนครับเมื่อคืน มานอนอยู่กับ SUMTOMO นี่แหละครับนี่ ยิงหนูด้วยครับ เดี๋ยวจะไปดูว่าเขาจะไปทำอะไรครับ ไปเล่นโคลนหรือเปล่าครับ เล่นขี้ตมหรือเปล่านะพี่น้อง เดี๋ยวเราต้องตามไปชมนะพี่น้องนะ ว่าเขาจะทำอะไรครับ ก็รอดูครับว่าเขาทำอะไรครับนี่ ดูนะพี่น้องนะดูครับ ก็6 โมงกว่าครับ7 จะ 7 โมงครับ โหตื่นมาก็สตาร์ทรถได้ก็อุ่นเครื่องก็ได้ ออกมาเลยครับ โอ้โห สุดยอด อันนี้เขา ลอกคลองนะพี่น้อง ลอกคลองครับทำงานหลวงครับ ทีมงานทรัพย์สมบูรณ์ครับ ดู เจ้าSUMTOMO ดูครับ ขึ้นแบบสบายดูครับ ไม่ต้องโกยอะไรมาครับ เอามือเกาะครับไม่นั้นก็ปีนเลยครับ โอ้ สบายแล้วครับนี่ โอ้โหพี่น้องนะ ก็ได้ถ่ายให้พี่น้องได้ชมแต่ตอนเช้าแล้วครับนี่ลงงานแต่เช้าเลยนะ โอ้ ยาม ดูครับ นี่นะพี่น้องดู นี่ครับ ขุดลอกคลองนะพี่น้อง อันนี้จะระบายน้ำครับระบายน้ำให้ไปฝั่งนู้นครับนะ ขุดให้น้ำมันไหลออกนะ แต่ฝั่งนี้มันสูงกว่านะพี่น้องนะ ดูครับว่าเขาจะทำไงครับ กำลังวางแผนนะครับว่าจะทำไง <laughs> ลงงานแต่เช้าครับพี่น้องนะ โอ้โห ก็ไม่อาจจะครึ้มๆนิดนึงนะพี่น้องนะภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับ ดูครับ พัด อ๋อทำเบอร์ตื้อเวสมาเนี่ย ว่าจะเปิดน้ำครับวันนี้ เปิดน้ำไม่ได้แล้วพี่น้อง น้ำมันเสมอกันนะครับ นี่ครับโอ้โห ลงงานแต่เช้าครับพี่น้องนะ SUMTOMO เจ้า SH210 ครับ นี่ครับ นี่ยังเป็นงานหลวงนะพี่น้องนะงานขุดลอก แต่อันนี้ก็สลักครับพี่น้องนะสลักตรงบุงกี ตรงอาร์มครับตรงอาร์มก็สลักบุงกีตรงอาร์ม หลุดนะพี่น้องนะรวมต้องไปหามาใส่ดูครับมันจะหลุดแล้วครับ ทั้งสองตัวแล้วนะพี่น้อง ก็พามาดูโรงงานแต่เช้าเลยครับนี่สุดยอดมาก ตื่นมาก็ ยังไม่ได้ล้างหน้าอะไรครับนี่ โรงงานแล้วครับ ทำงานได้รวดเร็วนะพี่น้องนะอันนี้ก็ บุงกี1 คิวนะพี่น้องบุงกี ประมาณ1 คิวครับ โอ้โห เล่นโคลนแต่เช้าแล้วพี่น้องนะมันจะกระเด็นใส่เราไหม โอ้โหพี่น้องเอ้ย กระเด็นแล้วกระจายเลย <laughs> ก็เมื่อคืนก็มากันมานอน ยิงหนูครับ ก็มานอนเล่น ครับโอ้โหเจ้า บิ๊กเซน โอ้โห ดูครับนี่ก็ขุดลอกนะพี่น้องนะ ขุดลอกคลอง ตอนแรกว่าจะเปิดน้ำนะพี่น้องนะ ตอนแรกแกว่าจะเปิดน้ำครับ มันเปิดไปไม่ได้แล้วครับเพราะว่าฝั่งนู้น มันสูงกว่านะพี่น้อง อันนี้ก็ ได้ยินว่าลึกประมาณ 2 เมตรครับ ลึกประมาณ2 เมตรเอากว้าง ในบ่อประมาณ 6 เมตร ความกว้างบ่อครับพี่น้อง สลักหลุดอีกแล้วครับ ว้า ฮัด เต้แบบตื้อเสมอเนี่ยเหรอ ครับสลักหลุดครับพี่น้องนะ อันตรายครับ ถ้าหลุดลงน้ำก็หายเลยแหละครับพี่น้องนะ ว่าไม่น่าหาเจอหรอกครับ เดี๋ยวพากันชมยาวๆครับพี่น้อง ไม่ค่อยมี คลิปแมคโครให้พี่น้องได้ชมนะพี่น้อง ก็นี่นะครับ วันนี้พาลงงานแต่เช้าแล้วครับ นี่ครับชมกันต่อครับ ลิงต้อง ลิงโพะเนาะนี่ เบอร์มันโตเด้เนาะ ต้องขุดทั้งน้ำนะครับเนี่ยพี่น้องนะ ต้องขุดทั้งน้ำนะครับเพราะว่า นี่มันเคยไตรพายไตรไหม
ឃើញត្រីងឹបមក
បាទ
ត្រីងឹប
เจริญฮัลโหล ฮะจอตุวิ
ចង់បាន
โอ้ครับ
រត់ចូលទូលុយ
เนี่ยครับพี่น้องนะวันนี้เอาลองมาขุดดูครับ ขุดไม่ได้ครับนี่เดี๋ยวจะต้องเอาไป ไอ้นั่นสลักคืนก่อนครับ ไปทำสลักใหม่ก่อนครับ ก็เดี๋ยวรอเท่าแก่ครับรอเท่าแก่มานะพี่น้อง รอเท่าแก่ เท่าแก่อยู่อยุธยาครับไม่รู้ว่ามาหรือยังครับนี่ นี่ก็ ไปครับพี่น้องนะ โอ้โหเล่นโคลนแต่เช้าแล้วพี่น้องนะโอ้โห เปื้อนแต่เช้าเลยดูครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องไอ้น้ำซิ่งด้วยนะครับผม ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ